สวัสดีครับ ผมนวโชในคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบสี่ เกมน่าเล่นที่จะมีวางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบ นี้ มาเริ่มกันที่เกมแรก เกม หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง project helios เป็นเกมแนว Turn Based Strategy วางแผนการรบจากผู้พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Reco Technology ภายในเกมผู้เล่นจะได้พบกับบรรยากาศบนโลกที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งอันหนาวเย็น มีตัวละครที่ผู้เล่นสามารถบังคับควบคุมได้ถึง แปด ตัว ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะนำมาใช้ในกลยุทธ์รูปแบบต่างๆ ตามที่ผู้เล่นต้องการ เกมนี้มีวางจำหน่ายในวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี PlayStation โฟร์ Xbox One และ Nintendo Switch เกม Command and Conquer Remastered Collection จากผู้พัฒนา Petroglyph และจัดจำหน่ายโดย อี เอ เป็นเกมแนว อาร์ ที เอส วางแผนการรบยุคแรก ๆ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ในเวอร์ชัน Remaster นี้ทาง อี เอ ได้แจ้งว่าจะรวบรวมภาค Tiberian Dawn และ Red Alert ไว้ในเกมเดียวกัน รวมไปถึงเนื้อหาเสริมอีก สาม ภาคด้วยกัน ได้แก่ The Aftermath Cover Off และ Counter Strike อีกทั้งได้ทำการปรับภาพกราฟิกให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยจะมีให้เลือกระหว่างความละเอียด สามร้อยยี่สิบ สองร้อย ไปจนถึงระดับ สี่ เค รวมไปถึงเสียงดนตรีประกอบที่มีการปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม ตัวเกมมีระบบ Multiplayer ออนไลน์ที่จะได้ประลองฝีมือกับผู้เล่นคนอื่น เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี
That camera still running?
เกม Best Friend Forever ตัวเกมเป็นแนว Simulation Strategy จากผู้พัฒนา Starco และจัดจำหน่ายโดย Alliance เป็นเกมจำลองการเลี้ยงดูแลสุนัข และสามารถฝึกสุนัขเพื่อเสริมทักษะต่างๆได้ ผู้เล่นจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองที่มีชื่อว่า Rainbow Bay พร้อมกับสุนัขตัวโปรด จากนั้นผู้เล่นจะได้สำรวจและพบปะสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนต่างๆภายในเมือง เกมนี้มีวางจำหน่ายในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี และ Nintendo Switch เกม Desperado ภาค สาม จากผู้พัฒนา Mimimi Game ที่เคยฝากผลงานไว้อย่าง Shadow Tactics Blade of the Shotgun เมื่อปี สองพันสิบหก และจัดจำหน่ายโดย ที เอช คิว Nordic ตัวเกมเป็นแนว Strategy Real Time Tactical มุมมองภาพ สาม มิติ โดยเรื่องราวภายในเกมจะเป็นช่วงยุคปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ บนดินแดนตะวันตก ภายในเกมจะมีตัวละครให้เล่นถึง ห้า ตัวได้แก่ เฮกเตอร์ เมนโดซา ด็อก แมคครอย เคท โอฮาร่า อลิซาเบธ โมเรีย และพระเอกของเรื่องนี้ จอห์น คูเปอร์ โดยแต่ละตัวจะมีทักษะความสามารถเฉพาะตัว ตั้งแต่การยิงแบบดั้งเดิม ไปจนถึงเวทมนต์สิ่งเหนือธรรมชาติที่เรียกว่าวูดู ตัวเกมเป็นแนวแอคชั่นผสมผสานกับเรียลไทม์ โดยใช้ความสามารถของตัวละครที่แตกต่างกันออกไป มาประยุกต์ใช้วางแผนกลยุทธ์ในการลักลอบโจมตีและสังหารศัตรูเกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี PlayStation โฟร์ และ Xbox One
Are you kidding me?
เกม Fairy Tail เกมจากผู้พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Guts Studio และ Koei Tecmo ตัวเกมเป็นแนว อาร์ พี จี Turn Based Command เกม Fairy Tail นี้เป็นผลงานจาก Guts Studio ที่มีผลงานเกมอย่าง Atelier ซีรีส์สาวน้อยนักปรุงยาผู้โด่งดัง โดยได้นำเรื่องราวบางส่วนของการ์ตูนดัง Fairy Tail ที่ได้ลงเผยแพร่นิตยสารรายสัปดาห์โชเนนของโคดันชะ โดยมียอดขายมากกว่า หกสิบ ล้านเล่มทั่วโลกมาทำเป็นเกม อาร์ พี จี ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของฮิโรมาชิมะ ผู้แต่งมังงะเรื่อง Fairy Tail นี้ ภายในเกมผู้เล่นจะได้พบกับตัวละครเอกของเรื่องได้แก่ นัตสึ เวนดี้ ลูซี่ เกรย์ และเอลซ่า รวมถึงตัวละครอื่นๆที่มีมากกว่า สิบ ตัว ที่จะพาผู้เล่นร่วมเดินทางในอาณาจักรแห่งฟิโอลี่ในเมืองแมกโนเลีย ตัวเกมมีระบบสร้างกิลด์โดยกิลด์ของผู้เล่นจะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เช่น กระดานรับ quest ร้านค้าต่างๆ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับการผจญภัยของผู้เล่นเอง เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี PlayStation โฟร์ และ Nintendo Switch เกม Disintegration เกมจากผู้พัฒนา วี วัน Interactive และจัดจำหน่ายโดย Private Division ตัวเกมเป็นแนว First Person Shooter อาร์ ที เอส Action Adventure เกมนี้ได้ Marcus Lehto ผู้ร่วมสร้างเกม Halo และ Halo Reach เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาเกมนี้ ภายในเกมจะเป็นโลกยุคอนาคตในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีข้างหน้า เมื่อประชากรบนโลกมีมากเกินไปทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร และต้องเผชิญกับสภาวะสภาพอากาศอันโหดร้าย และโรคระบาดครั้งใหญ่จนถึงคราวที่มนุษย์โลกกำลังจะสูญพันธุ์ทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาวิธีการปลูกถ่ายสมองของมนุษย์เข้าสู่ร่างของหุ่นยนต์ ในกระบวนการที่เรียกว่า Integration แต่ผลลัพธ์ที่ได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นโรเมอร์โชมนุษย์ผู้ถูก Integration ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต่อต้านเรโน และยังเป็นนักบินผู้ควบคุมอากาศยาน Grave Cycle ตัวเกมเป็นแนววางแผนการรบบนสมรภูมิรบขนาด ห้าคูณห้า พร้อมเลือกยาน Grave Cycle และเหล่าเพื่อนร่วมทีมที่จะประจนภัยไปด้วยกัน เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี PlayStation โฟร์ และ Xbox One เกม Hardspace shipbreaker เป็นเกมแนว Action Simulation Early Access จากผู้พัฒนา Blackbird Interactive และจัดจำหน่ายโดย Focus Home Interactive ตัวเกมผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักเก็บกู้ซากสถานีอวกาศที่ได้เข้าร่วมกับบริษัท Lynx โดยบริษัทนี้ต้องการชิ้นส่วนยานอวกาศตามความต้องการของตลาดผู้เล่นจะต้องทำการชำแหละชิ้นส่วนของยานตามใบสั่งซื้อท่ามกลางอวกาศและจักรวาลอันกว้างใหญ่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ซึ่งจะเป็นอุปสรรคในการทำงาน และอาจจะพบเจอเหตุการณ์ที่จะทำให้ถึงแก่ความตายได้ จากนั้นนำเอาชิ้นส่วนต่างๆตามใบสั่งไปส่งในจุดรับของเพื่อทำการตีราคา โดยมีเป้าหมายหลักคือการปลดหนี้จำนวนเกือบ หนึ่งพัน ล้านเครดิต ตัวเกมมีระบบอัปเกรดเครื่องมือและปลดล็อกสิทธิพิเศษต่างๆ เพื่อใช้ในการทำภารกิจต่อไป เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี เกม Hunting Simulator ภาค สอง เกมล่าสัตว์ Action Simulation Sport จากผู้พัฒนา Neopica และจัดจำหน่ายโดย Big Ben Interactive ภายในเกมผู้เล่นจะได้ล่าสัตว์และสำรวจบนพื้นที่ราบโคโลราโด รัฐเท็กซัสที่กว้างใหญ่ไพศาล มีสัตว์ให้ล่ากว่า สามสิบสาม ชนิด มีสหายที่ซื่อสัตย์อย่างสุนัขที่สามารถช่วยเหลือในการค้นหาเส้นทางเพื่อติดตามเหยื่อ สามารถซื้อสุนัขโดยตรงจากร้านค้าที่สามารถเข้าถึงได้จากที่พักของตัวเอง มีสุนัขสามสายพันธุ์ในเกมที่สามารถเลือกได้ แต่ละสายพันธุ์มีคุณลักษณะและความเชี่ยวชาญในการล่าเหยื่อบางประเภทที่แตกต่างกันออกไป ระบบเกมมีอาวุธปืน อุปกรณ์เสริมต่างๆ และเครื่องแต่งกายกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รายการ จากแบรนด์ชั้นนำ ได้แก่ Browning Winchester Bushnell Kryptek และ Verney Carron เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี และวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน PlayStation โฟร์ และ Xbox One เกม No Straight Road เกมแนว Action Adventure จากผู้พัฒนา Metronomic และจัดจำหน่ายโดย s o u t เนื้อเรื่องของเกมจะพูดถึงเมืองไวนินที่คึกคักเป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเสียงดนตรี โดยมีตัวละครเอก สอง คนได้แก่เมเดมือกีตาร์และซุกมือกลอง สมาชิกของวงดนตรีร็อกอินดี้ Buck Break Junction ที่ต้องพยายามปฏิวัติวงการดนตรี และต่อสู้กับอาณาจักรที่ชั่วร้ายจาก เอ็น เอส อาร์ Mega Corporation และเผชิญกับอาณาจักร อี ดี เอ็ม กับเหล่าเมกะสตาร์ ตัวเกมเป็นแบบแอคชั่นผจญภัยกับเสียงดนตรี ผู้เล่นสามารถโจมตีด้วยจังหวะเสียงเพลง พร้อมทั้งยังกระโดดและเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ในขณะที่โจมตีและหลบหลีกศัตรูในเวลาเดียวกัน เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี PlayStation โฟร์ Xbox One และ Nintendo Switch เกม Pro Cycling Manager สองพันยี่สิบ เกมแนว Simulation Sport Strategy จากผู้พัฒนา Cyanide Studio และจัดจำหน่ายโดย Nacon กลับมาอีกครั้งของซีรีส์เกม Pro Cycling Manager ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นผู้จัดการและสร้างทีมแข่งขี่จักรยานของตัวเอง ที่ต้องวางแผนและศึกษาเส้นทางของสนามแข่ง และต้องกระตุ้นให้นักปั่นจักรยานพยายามบรรลุผลที่ดีที่สุดสำหรับทีมของผู้เล่นเองเพื่อการแข่งขันและทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ที่มีมากกว่า สองร้อยสามสิบ ครั้ง และสนามแข่งอีก ห กร้อยห้าสิบ ด่าน นับตั้งแต่ตูดาฟองไปจนถึงลาอูเอลตาและอีเวนต์คลาสสิกอย่างปฏิทิน World Tour นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถเลือกเล่นเป็นนักปั่นจักรยานอาชีพเองได้ และไล่ระดับขั้นไปสู่จุดสูงสุดในโหมด Pro Cyclist เพื่อพิสูจน์ตัวเองในโหมดอาชีพ และมีโหมดออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นๆ ได้ถึง สิบห้า คนจากทั่วทุกมุมโลก เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี PlayStation โฟร์ และ Xbox One เกม SpongeBob SquarePants Battle of Bikini Bottom เกมแนว Action Adventure Casual จากผู้พัฒนา Purple Lamp Studio และจัดจำหน่ายโดย ที เอช คิว Nordic กลับมาอีกครั้งกับเกมฟองน้ำจอมซ่าและพวกพ้อง เกมนี้วางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสาม ซึ่งในเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ นี้ทางผู้พัฒนา Purple Lamp Studio ได้ทำการ remaster ให้ได้คุณภาพระดับ High End และการควบคุมที่ละเอียดอ่อนให้ดีกว่าที่เคยเป็นมา มีโหมด host สำหรับเล่นกับเพื่อนแบบออนไลน์และออฟไลน์ก็ได้ ตัวเกมผู้เล่นสามารถควบคุมตัวละครหลักได้แก่ SpongeBob Patrick และ Sandy และใช้ทักษะที่เป็นเอกลักษณ์เพื่อหยุดแผนการชั่วร้ายของแพลงก์ตอนอีกครั้ง เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี PlayStation โฟร์ Xbox One และ Nintendo Switch เกม The Elder Scrolls Online Greymoor เกมแนว Action Mastery Multiplayer อาร์ พี จี จากผู้พัฒนา ZeniMax Online Studio และจัดจำหน่ายโดย Bethesda Software เกมนี้กำลังจะมีอัปเดต ดี แอล ซี patch ใหม่เพิ่มเข้ามาที่ใช้ชื่อว่า Greymoor เริ่มต้นการเดินทางพร้อมกับ Greymoor ที่ได้เดินทางสำรวจผจญภัยในพื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะ และได้เข้าต่อสู้กับเหล่าแวมไพร์ที่กระหายเลือด ซึ่งตั้งอยู่ทาง Western Skyrim บนดินแดนเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนเหตุการณ์ของ The Elder Scrolls ห้า Skyrim และต้องปกป้องนอสที่ถูกล้อมจากกองทัพแวมไพร์มนุษย์หมาป่าและแม่มดใน ดี แอล ซี ที่จะมีการอัปเดตนี้ได้เพิ่มโซนใหม่ Western Skyrim เพื่อให้ผู้เล่นเข้าไปสำรวจผจญภัยได้ มีแนวทางสืบเสาะเรื่องของกอธิกที่เชื่อมโยงกับการผจญภัยของ The Dark Heart of Skyrim ระบบใหม่โบราณวัตถุมีโหมดใหม่ Tri Cry Aegis ที่สามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ถึง สิบสอง คน เหตุการณ์โลกใหม่ Halo Storm เพิ่มดันเจียนสาธารณะและ quest แบบ Stand Alone ปรับปรุงทักษะความสามารถของแวมไพร์ใหม่ patch ดี แอล ซี นี้จะเปิดให้ดาวน์โหลดครั้งแรกวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี และ เก้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน PlayStation โฟร์ และ Xbox One เกม The Sims โฟร์ Eco Lifestyle เกมแนว Simulation จากผู้พัฒนา Maxis และจัดจำหน่ายโดย Electronic Arts เกมในภาคเสริมนี้ ผู้เล่นจะอยู่ในเมืองที่มีชื่อว่า Evergreen Harbor เป็นเมืองพิเศษที่ทุกการกระทำของซิมจะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมในทุกๆด้าน ภายในเกมผู้เล่นสามารถนำวัตถุดิบมารีไซเคิลเพื่อผลิตและสร้างสิ่งของใหม่ๆได้ด้วยตัวเอง เช่น พลังงานไฟฟ้าและประปาด้วยหลังคาแผงโซลาร์เซลล์กังหันลมปั่นไฟฟ้าของตกแต่งบ้านต่างๆ เครื่องแต่งกายจากวัตถุดิบที่ใช้แล้ว รวมไปถึงการทำสวนแนวตั้งเพื่อประหยัดพื้นที่และเพิ่มผลผลิต หรือทำฟาร์มแมลง เมนูทางเลือกที่ไม่ใช้เนื้อสัตว์ เมื่อซิมเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตสีเขียว ก็จะพบโอกาสมากมายในการใช้ชีวิตแบบยั่งยืน และการร่วมมือกับชุมชน เพื่อบริหารทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน พี ซี PlayStation โฟร์ และ Xbox One เกม The Last of Us ภาค สอง เกมแนว Action Adventure Survival Horror จากผู้พัฒนา Naughty Dog และจัดจำหน่ายโดย Sony Interactive Entertainment เป็นเนื้อเรื่องรอยต่อระหว่าง The Last of Us ภาค หนึ่ง กับภาค สอง ห้า ปีหลังการผจญภัยข้ามอเมริกา ในยุคหลังการระบาดของเชื้อไวรัส ภายในเกมผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเอลลี่ผู้มีความแค้นฝังอยู่ในจิตใจที่ต้องออกเดินทางอีกครั้งเพื่อยุติความแค้นและทวงคืนความยุติธรรมกลับคืนมา ตัวเกมในภาคสองนี้ได้มีการอัปเกรดฉากที่จะมีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถวิ่งหนีแอบซ่อนคลานตามใต้ท้องรถหรือพงหญ้าได้ รวมไปถึงเหล่าซอมบี้และกลุ่มติดอาวุธให้มีความโหดยิ่งขึ้นกว่าภาคก่อนที่ผ่านมา และในภาคสองนี้ได้เพิ่มความสามารถของเอลลี่ที่สามารถวิ่งไปพร้อมกับการโจมตีศัตรู ทั้งการขว้างสิ่งของต่างๆ รวมถึงความสามารถในการจับเสียงศัตรู ซึ่งในภาคนี้ยังพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับภาคสองนี้จะไม่มีโหมด Multiplayer ซึ่งจะต้องติดตามกันต่อไปว่าในอนาคตจะมีการเพิ่มโหมดนี้หรือไม่ เกมนี้จะมีวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ บน PlayStation โฟร์ Exclusive ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ